สวัสดีครับผมวันนี้ก็ จะพามาชม ชุดแต่งของฮีโน่เมกาครับผม ของคันนี้ครับผม ฮีโน่เมกาครับผมสองหกศูนย์ครับผม ของคันนี้ครับผมก็จะมีแก้มครับผม แก้มตรงนี้ครับผมแก้มไฟซ้ายขวาแล้วก็ตัวกระจังหน้าครับผม กระจังหน้าตรงนี้ครับผม ของก็จะมีนี่ครับแก้มครับผม ซ้ายขวาครับผม นี่ครับผม แล้วก็จะมีตัวกระจังหน้าครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม สั่งส่งด่วนครับผม วันเดียวถึงครับผม นี่ครับผมฮีโน่เม